ครับ เดี๋ยวพาเดินดู ทางแปลงนะครับ ที่ดินติดถนนบูรพาชลทิศนะครับ สายท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรี ติดถนนสองด้านนะครับ ด้านหน้าติดบูรพาชลทิศ ด้านข้างติดสายซอยเข้า หมู่บ้าน ชาวประมงนะครับ พื้นที่ก็ถมไว้ สูงกว่าถนนลาดยางนะครับ พร้อมที่จะแบ่งแปลงขายหรือว่า สร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะครับ ทางเข้าซอยก็ยังเป็นถนนหินคลุกนะครับ ในแปลงปลูกไม้กฤษณาไว้นะครับ ปลูกไม้กฤษณาไว้เต็มแปลงเลย มีบ้านหนึ่งหลังด้วย แต่บ้านก็ต้องมารีโนเวท หน้ายาวนะครับ ติดถนนด้านเข้าซอย หน้ายาวเลย พื้นที่ถูกปรับถมไว้สูงกว่าถนนทั้งสองด้านนะครับ สูงกว่าถนนคอนกรีต เอ้ถนนลาดยางสายบุรพาชลทิศ เส้นมุ่งหน้าไปเนินนางพญาหาดเจ้าหลาวนะครับ หน้าที่ก็จะมีตลาดนัดใหญ่นะครับ มี ตลาดนัดใหญ่อยู่ด้านหน้าที่ของเรา อันนี้ก็จะเป็นตัวบ้านในพื้นที่นะครับ ก็ต้องรีโนเวทหรือไม่ก็รื้อสร้างใหม่ หลังแปลงก็จะมีบ่อน้ำอยู่ หนึ่งลูกนะครับ ไม่ไกลทะเลในพื้นที่ด้วยนะครับ เข้าไปในทะเลก็ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ ถึงพื้นที่ชายหาด ทะเลในพื้นที่เลย เหมาะครับสร้างบ้านพักที่อยู่อาศัยทำกิจการการค้า ซื้อไว้แบ่งแปลงขายทำหมู่บ้านจัดสรรได้หมดนะครับทำเลดี ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็ ดีเลยครับ เป็น ที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่หนูเก๋ที่ดินสวยจันทบุรีระยองเอามานำเสนอให้ดูนะครับ สนใจก็ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ครับ หนูเก๋ที่ดินสวยจันทบุรีระยองนะครับ ยินดีพาต่อรองตรงกับเจ้าของเลยนะครับ จากแปลงนี้มุ่งหน้าไปเนินนางพญา หาดเจ้าหลาวก็ประมาณ สิบสองกิโลเมตรนะครับ ในพื้นที่ก็จะมี บริษัท ชำแหละ ตัดแต่งสุกรของ ซี พี เข้ามาตั้งไว้ด้วยนะครับ ห่างจากนี่ประมาณ สองกิโลเศษๆครับ